สวัสดีค่ะ รายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสโรธาวนารามนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบทนยสามศูนย์สองสองนะคะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นของวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ เรานับถอยหลังกันนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ เรามาพบกันที่นี่ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เรามาพบกันเวลา แปดนาฬิกานะคะ พบกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราจะจัดโปรโมชั่นตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาถึง สามร้อยหกสิบสี่ ตารางวานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบติดต่อหาคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ อยู่ติดถนน ลาดยางเลยนะคะ อยู่ชิดติดขอบถนนลาดยางเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรพอเพียงนะคะ หรือจะเพื่อประกอบธุรกิจก็ได้ค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากกันด้วยภาพสวยๆนะคะ ของวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ